สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้เป็นวันอังคารที่ 26 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2565 ครับ มื้อนี้ยามมื้อเช้า ปั่นจักรยานมา มาคอกงัวพ่อใหญ่น้อย บ้านผำใหญ่ อำเภอเมืองสรวง จังหวัดเลยเฮานะครับ ถึงแฟนๆ เพิ่นบอกว่ามาถ่ายคลิปงัวพ่อใหญ่น้อยบ้านผำให้เบิ่งอีกแน่ว่าซั่น ผมมางวดก่อนนะครับ <laughs> แม่นี่กำลังท้องอยู่เด้นี่ กลับมาบาดนี้ออกลูกแล้วนะครับ ลูกเถิก ตอนนั้นมันเป็นลูกเถิกนะครับ แสดงเพิ่นขายไปแล้ว มามื้อนี้เจ้าของงัวก็บ่อยู่ <laughs> ขออนุญาตพ่อใหญ่น้อยเอ้ย เจ้าของงัวไปไสบ่รู้จัก นี่ครับลูกมัน บ่ได้ถามเลยว่าลูกเป็นลูกไผนี่ แต่ว่างัวฮินดูบราซิลครับ เป็นลูกแม่ครับ นี่ได้มาจักเดือน จักเดือนแล้วบ่ เราบ่อยู่ก็บ่เลยบ่ได้ถาม พี่น้องอยากให้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ก็เลยมาถ่ายให้อีก ให้เบิ่งอีก มันอยู่ในคอกนะครับ แม่สูงครับ แม่มันใหญ่ เนี่ยลูกน้อย พี่น้องได้เบิ่ง ลูกกะยาวครับ ลูกยาว เพิ่นกำลังห่วงลูกอยู่เพิ่น เดี๋ยวถ่ายท่าใหม่ให้พี่น้องเบิ่งก่อน มางวดก่อนได้ลูกเถิกลูกแรกนี่ครับ นี่ลูกตัวที่สอง เป็นลูกแม่บาด คือสิพอใจแล้วคักอยู่ดอก ได้ลูกแม่ สมเราถ่ารุ่นอยู่ ได้ลูกแม่สมใจเล่า ใหญ่สูงกับหางลากดินเลย โอ้ ฮินดูบราซิลสีแดงองค์ตรง บาดนี้เราได้ขายเป็นล้าน ตัวบ้านเฮือน คนให้ 700,000 เราว่าขายตอนบ้านอยู่ <laughs> เราว่าแต่รุ่นลูกมัน เราว่าพอดีน้อย เข้าไปใกล้บ่ได้ครับ เพราะว่าเมียมันห่วงลูกอยู่ ลองเบิ่ง พี่น้องจะเบิ่งลูกมัน เดี๋ยวผมได้ถ่ายลูกให้เบิ่ง ลูกมันงามอยู่เด้อครับ มันยืนคิด นี่ครับ ลูกมันสูงประมาณ 100 กว่าแล้วเด้อครับ ลูกมัน เป็นตัวแม่ สีแดง ใครอยากเบิ่งนะครับ ก็มาเบิ่งที่คอกไปนิดหน่อย ปั่นพำใหญ่เฮานะครับ วันนี้ผมก็ถ่ายพี่น้องได้ฟังซะนี่ บ่ได้สัมภาษณ์ลาวจ้อย บ่ได้ถามลาวจ้อยว่าลูกไผได้จักเดือน บ่ได้ถามเลย เอา มื้อนี้ฝากตอนพี่น้องซ้ำนี่ครับ ขอกล่าวคำว่าสบายดี